ต่อพี่สุรินทร์ผม ในฐานะที่ท่านเองเนี่ยริเริ่มกล้าหาญและทำสิ่งต่างๆ เนื่องจากเป็นคนพูดคนแรกก็ขอพูดคนสุดท้ายสองนาที ตะกี้ท่านได้เห็นท่านประทีปได้พูดถึงเรื่อง มหาวิทยาลัยมทรนะครับราชมงคลอีสานวิทยาเขตทั้งห้าซึ่งทำการผลักดันเรื่องกัญชาอย่างยิ่งใหญ่จนผมเองเนี่ยคือคนดันอยู่ในสภามหาวิทยาลัย อธิการบดีตะกี้โคสิตเนี่ยท่านโคสิตเนี่ยก็คือคนที่ผมตั้งเป็นอธิการ และผมไปช่วยผลักดันเรื่องนี้ตั้งแต่ต้น แล้วก็กราบเรียนท่านฟังว่าที่มทรอีสานเป็นตัวอย่างมหาลัยที่ทำจริงจังทำเต็มที่ ลงลงแรงมากมายมโหฬารอย่างที่ท่านได้เห็นจากที่ท่านประทีปซึ่งไปอยู่ที่สกลนครวิทยาเขตของเราได้ทำจนตัวดำเลยใช่ไหมครับ ก็ทำอย่างเต็มที่ ถ้าเสร็จผมขอให้ความมั่นใจเพื่ออยากจะโยงมาถึงสิ่งที่พี่สุรินทร์ทำว่าที่พวกผมทำกันอยู่ที่สุรินทร์ไอ้ที่สกลนครและกระจายไปอีกสี่วิทยาเขตเรามีเรามีห้ามหาวิทยาลัยย่อยนั่นแหละอยู่ในมทรอีสานของเราซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นอันดับต้นสุดของมทรทั้งปวงรวมทั้งของกรุงเทพด้วยนะ พวกเราเนี่ยดันมหาวิทยาลัยให้เด่นเรื่องนี้แล้วผมเป็นคนวางยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยเองตอนนี้มหาวิทยาลัยเดินไปในทิศที่ผมวางแล้วคือเป็นมหาวิทยาลัยที่เน้น เรื่องกัญชา และการขนส่งกัญชาในภาคอีสานทั้งหมดผ่านระบบรางรถไฟ มีการดีไซน์ไปถึงขั้นการ คอนเทนเนอร์ให้มัน automation ดันไปจนถึงเรื่องโลจิสติกแล้วลากกลับมาที่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำลงที่ระดับบริหารด้วย ฉะนั้นท่านจะเห็นอาจารย์ของเราทั้งหมดเนี่ยไปที่นี้หมดแล้วเพราะผมพูดในสภามหาลัยในการประชุมเราเนี่ยไม่มีใครค้านไปทิศเดียวกัน นะครับสภามหาลัยบอกว่าตามทางทำตามอาจารย์เกรียงศักดิ์บอกนั่นแหละวันนี้มหาลัยไปทิศนี้เลยดังนั้นท่านมั่นใจได้ว่ามี backup พี่สุรินทร์กำลังพยายามทำอยู่เนี่ยถ้าไม่มีคน backup จริงๆที่ใดที่หนึ่งเนี่ย ท่านอาจจะหวาดหวั่นไม่กล้า แต่ว่ามทรอีสานเนี่ยผมกับพี่สุรินทร์ก็ใกล้ชิด ฤกษ์งามยามดีเมื่อไหร่ที่ต้องการการ backup เนี่ยผมจะช่วยนะฮะ พูดอย่างนี้เพื่อเป็นแค่หนึ่งมหาลัยแต่วันนี้ท่านดูสิครับมีท่านอธิการมพายัพซึ่งผมก็คุ้นเคยมานานนั่งอยู่ตรงนี้ท่านเคยเคยเคยติดต่อกับผมมายาวนานมีท่านอยู่มบุรพาซึ่งเข้ามาอยู่ในกระบวนการนี้อีกซึ่งมี flexibility สูงกว่ามทรอีสานซึ่งใหญ่มากนะครับใหญ่มากจน flexibility อาจจะไม่ไม่เท่าสองมหาลัยนี้ด้วยซ้ำดังนั้นวันนี้เนี่ยท่านที่มาฟังเนี่ยพี่สุรินทร์ชวนมาเนี่ยผมจะขอพูดด้วยใจจริงนะแบ็คพี่สุรินทร์ผม ให้ภาคเอกชนที่พี่สุรินทร์ทำเนี่ย ประสบความสำเร็จเพราะนโยบายสถาบันการสร้างชาติเนี่ยหวังดีต่อประเทศ อยากให้เป็นเมืองหลวง wellness โลกและตัวใหญ่สำคัญคือกัญชากัญชงที่ทำอยู่ ผมก็เลยอยากจะขอมาพูดสรุปนิดเดียวเพื่อให้กำลังใจท่านว่าถ้าท่านมองไปมองมายังกลัวอยู่นะไม่ต้องกลัว ทางวิชาการเราก็แน่นปึก ฝ่ายการเมืองเนี่ย พวกผมช่วยเจรจาได้เพราะรู้จักทุกพรรค ผู้เล่นหลักตอนนี้ที่สร้างปัญหาอยู่ทางทางกฎหมายเนี่ย เดี๋ยวค่อยๆเคลียร์ มันจะได้เองผมเข้าใจคนไทยดีนะปัญหามันเยอะผมเข้าใจหมดผมเคยอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรเคยออกกฎหมายเยอะแยะผมเข้าใจปัญหาแล้วก็เป็นเป็น เคยเป็นเป็นนักการเมืองที่ทุกพรรคไม่รังเกียจ แต่เอาความว่าเป็นว่าผมพูดได้เจรจาให้ได้นะให้ความมั่นใจว่าไอ้กติกาเรื่องหลายที่มันบ้าๆบอๆอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันจะดีขึ้น <laughs> ค่อยๆดีขึ้นติดอะไรบอกมาพวกผมไปรวมตัวอยู่ที่สถาบันการสร้างชาติเพราะมันเป็นกลางไม่เป็นพิษแมงเหมือนกฎบัตรไทยนี่เขาเป็นกลางเขาไม่ได้ไป ไปทำอะไรใครๆก็ไว้ใจ คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้มาอยู่ทั้ง wellness และก็ประเด็นอื่นๆที่เป็นเมืองเมืองสำคัญของโลกที่จะให้เมืองไทยเป็นเนี่ยอยู่สถาบันการสร้างชาติหมดแล้วเครือข่ายมันอยู่ที่นั่นหมดใครไม่อยู่ที่นั่นก็ตกตกกระแสเพราะกระแสประเทศไทยไปทิศนี้หมดแล้วเพราะเราเป็นคนจุดประกายเรื่องนี้มาแต่ต้นเนี่ยผมให้กำลังใจท่านนะ มั่นใจ เดินไปแล้ววันนี้เดี๋ยวเซ็น MOU อย่าให้เป็นแค่กระดาษเอาให้อยู่เลยเอาให้พี่สุรินทร์สำเร็จเพราะถ้าพี่สุรินทร์สำเร็จคนอื่นจะตามมาอีกในประเทศไทยและประเทศไทยจะไปได้ผมจึงขออนุญาตทำหน้าที่ช่วยหนุนนะไอ้นี่หนุนออกนอกหน้าเลยนะพี่ หนุนออกนอกหน้าเลยนะขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะครับท่านประธานสถาบันการสร้างชาติเมื่อสักครู่ผมฟังนะครับเรื่องของกัญชาเนี่ย เหมือนที่อาจารย์ประทีปได้ได้ได้เกริ่นไว้ในตอนต้นนะครับบนบริเวณเทือกเขาภูพานใช่ไหมอาจารย์ ที่ตรงนั้นนะผมผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยเหมือนที่ทางท่านอาจารย์เกรียงศักดิ์บอกว่า กฎบัตรของเรานี่นะครับ ในการพัฒนาเมืองก่อนนะครับก่อนที่มาพัฒนาเมืองเราก็ไปงัดกับเจ้าของสร้างคนสร้างเมืองเองพอสมควรในเกณฑ์ใหม่ๆนะครับจนสุดท้ายเราก็ต้องต้องเดินมาอาศัยภาคนะครับพันธมิตรของเราเพื่อที่เดินต่อแต่ที่ผมตั้งข้อสังเกตนิดหนึ่งว่าอย่างของอาจารย์ที่กำลังทำอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ กำลังทำกัญชาอยู่บริเวณพื้นที่ซึ่งเป็นบางพื้นที่ท่านเคยจำได้ไหมว่ามันมีการสร้างรีสอร์ทสร้างโน่นนี่นะครับขึ้นบริเวณยอดเขาที่มันโอเคมันเกิดเศรษฐกิจแน่นอน มันมีกฎหมายบางกฎหมายนะครับแล้วก็มาประกาศเต็มพื้นที่ว่าทุกพื้นที่ของประเทศไทยต้องอยู่ภายใต้พรบควบคุมอาคารประกาศเต็มพื้นที่ทุกจังหวัด ผมก็เกรงว่านะครับเรื่องกัญชาของเรากฎหมายอันนี้ก็เหมือนกันเพิ่งประกาศปีหกสองนะครับพระราชบัญญัติการควบคุมอาคารและผังเมืองเนี่ยนะ คำว่าอาคารนะครับคำว่าตัวโรงงานเนี่ยมันจะเป็นข้อจำกัดพอสมควรถ้าอยู่นอกเขตพื้นที่ที่เขากำหนดให้นะครับ อันนี้แหละก็คือเป็นปัญหาอุปสรรคแต่อย่างไรก็ตามผมว่าถ้าเราผนึกกำลังกันดีๆมีเหตุมีผลในการที่จะเสนอผู้มีอำนาจหน้าที่ที่จะปรับปรุงแก้ไขนะครับผมเชื่อว่าจะทะลุไปได้ อาจารย์ที่ผ่านมาบอกว่ากัญชาเหมือนจินตนาการ มันเปรียบเสมือนปุยเมฆในฤดูร้อน มันสวยงามขนาดไหนก็ตามอาจารย์บอกว่ามันไม่สามารถตกเป็นเมฆฝนได้ แต่สุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่านะครับ เวลาเนี้ยเดือนเมษาฝนยังตกเลยใช่ไหมครับ ตกหนักด้วยทั่วประเทศนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปเข้ารายการในช่วงนี้ ขอจบช่วง session นี้ไปก่อนนะครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นเรื่อง